รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จัดโครงการการวิเคราะห์ความเสียหายของเครื่องจักรและชิ้นส่วนในกระบวนการผลิต หลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น EEC Model Type B ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิชาติ สนธิสมบัติ หัวหน้าศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ให้การต้อนรับ ดร.สมคิด เหล่านิทกรากุล General Manager บริษัท AESC Company Limited ในฐานะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ พร้อมผู้เข้าอบรม ในโครงการการวิเคราะห์ความเสียหายของเครื่องจักรและชิ้นส่วนในกระบวนการผลิต ภายใต้หลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น EEC Model Type B จัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุม Lost Hour Coffee Shop อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โครงการนี้จัดโดยศูนย์พัฒนาทักษะอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีเป้าหมายเพื่อยกระดับศักยภาพบุคลากรด้านวิศวกรรมการผลิต ให้สามารถวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาความเสียหายของเครื่องจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมในพื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC กิจกรรมอบรมเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ Hand-on Training การถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในภาคอุตสาหกรรม โดยสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ได้แก่ SDG 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านหลักสูตรฝึกอบรมระยะสั้น SDG 9 อุตสาหกรรม นวัตกรรม และโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีการผลิต SDG 8 การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ ยกระดับทักษะแรงงานเพื่อรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมาย